การเป็นวงด้วยกัน มันผ่านแบบความ fail ความ success ไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เจอแบบอุปสรรคอะไรแล้วมันผ่านมาแล้วด้วยกันหลากหลายอย่างมากๆอะไรเงี้ยมันโต ไปด้วยกันจริงๆ ไอ้การที่มาฟอร์มวงเหมือนตอนนั้นก็เหมือนเป็นแบบความฝันได้ทำงานมีเพลงก็ดีแล้วตอนนั้น คงไม่มีใครทำแบบเราแล้วอะปล่อยเพลงมาแล้วนะอีกอาทิตย์หนึ่งต้องบินกลับไปเรียนต่อแล้วอะไรเงี้ยคือไม่ได้โปรโมทเพลงที่ปล่อยด้วยซ้ำแต่มันก็แบบ happy แล้วอะไรเงี้ย
พอดีว่าวงเราไม่ใช่ไอ้วงดนตรีที่ประมาณว่าแบบโหจะไปแบบเล่นฝีมือประกวดอะไรเงี้ยคือผมก็มั่นใจถ้าเกิดจะหากันจริงๆใช่ไหมมันมีนักร้องหรืออะไรที่สามารถเก่งกว่าเราแน่นอนแล้วก็หยิบมาสวมได้เออมันเจอกันแล้วแล้วมันคลิกกันแล้วตอนเริ่มเอาความเป็นเพื่อนนำมากกว่าเอาความเป็นอาชีพนำนะผมว่า
อืม อืม
การที่เราได้เจอเพื่อนสนิทแล้วก็ได้ฟอร์มวงแล้วอยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ มันก็ได้มีครอบครัวหนึ่งที่เราไม่ได้เป็นเชื้อสายเดียวกัน ได้ทำความเข้าใจความเป็นครอบครัวที่มันไม่ใช่ครอบครัวของเรา
วงเราแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยอะเหมือนแต่ละคนมันเข้าใจในนิสัยของแต่ละคนแล้วมันเลยทำให้มันอยู่ได้ ได้นานแล้วก็อยู่ได้อย่างสงบสุขมั้ง
อย่ามั้งดีวะ
ครับ
จากเพลงไกลแค่ไหนก็ใกล้หลังนั้นก็จะมีแนวเพลงอะไรใหม่ๆ ที่พวกเราพยายามทำกันขึ้นมาแต่ โครงและ identity ของ Getsunova มันยังอยู่ก็เหมือนกับ Yamaha Grand Filano ที่ความเป็น Yamaha Grand Filano มันคงเดิมอยู่กับมันอยู่แล้วแต่ว่า มันก็มีพัฒนาการหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฮบริดหรือเรื่องของสีสันใหม่ๆหรือดีไซน์ทันสมัยขึ้นอะไรเงี้ยมันเหมือนกับวงเราเลยที่มันโตไปด้วยกันจริงๆ
ศิลปินปกติเวลาเราไปทัวร์ตามต่างจังหวัดที่นู่นที่นี่ใช่ไหมความภาคภูมิใจของเราคือการเอ้ยที่นั่นเขาเปิดเพลงตัวเองเฮ้ยเพลงใหม่เราเปิดเพลงเก่าเราอีกอย่างหนึ่งที่มันมีเพิ่มเข้ามาคือเฮ้ยมีคนขับแกรนด์
อืม
ฟีลาโน่อ่ะรู้สึกว่าเออเราได้แบบว่ามีส่วนร่วมในชิ้นงานส่งเสริมให้มอเตอร์ไซค์เป็นที่รู้จักทุกวันนี้หน้ากากนาทีก็ไฮบริดแล้วนะฮะ
ใช่ อ่า เออ
มึงอะไร
<laughs>